ว25 จุดเกิดเหตุ
ทางเราจะลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะครับผมไป
ศาลากลางจังหวัดนนท์ มีรถแบบ
จากเพชรบูรณ์ไปที่
ปีใหม่ไม่เกิน10 นาทีครับ
24 ชั่วโมง คือพันธสัญญาที่สพช.หรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ตั้งใจที่จะให้บริการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ทันทีที่เกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉิน โทรแจ้งสายด่วน 1669 ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ลมชัก ตกต้นไม้ ถูกงูกัด อุบัติเหตุ โรคประจำตัว ช็อกกระทันหัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือผู้พบเห็น สามารถโทร 1669 ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญงานด้านช่วยชีวิต รวมถึงอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้อย่างทันท่วงที ทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมข่าวสารทางช่อง RMU Channel ซึ่งจะนำเสนอข่าวสารจากรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม รวมถึงข่าวอื่นๆที่น่าสนใจค่ะ วันนี้ดิฉันช่อประกาจันทรมัย
ครับผมนายวิทย์คณิตนาชัยเงินครับนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพจากสาขาวิชานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามซึ่งวันนี้เราสองคนได้รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ครับ
ค่ะมาดูที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ คณะเทคโนโลยีการเกษตรจับอบรมภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นสำหรับนักศึกษาและเกษตรกรในเครือข่าย เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ
เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ที่อาคาร 35 คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้มีการจัดอบรมภาษาอังกฤษ และภาษาญี่ปุ่นทางด้านการเกษตรสำหรับนักศึกษาและเกษตรกร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้กับนักศึกษา คณะเทคโนโลยีการเกษตร และเกษตรกร ในเครือข่ายจำนวน 300 คน ให้ได้มีความรู้เบื้องต้นในการใช้ภาษาอังกฤษ และภาษาญี่ปุ่นที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร เพื่อให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตที่ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน นอกจากนี้ยังจะเป็นประโยชน์ต่อคณาจารย์และบุคลากรในคณะที่จะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษ และด้านการเกษตร ต่อยอดความรู้เดิมที่มีอยู่ และยังช่วยฝึกฝนการใช้ภาษาอังกฤษ ด้านการเกษตรในชีวิตประจำวัน ให้มีความคล่องแคล่วมากขึ้นอีกด้วย การจัดอบรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากดร.พนิดาอริมัสสึ ดร.วิชยา วรจินดา โยชิดะ และผู้ที่มีความรู้ทางด้านภาษา เป็นเจ้าของภาษา เป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้ที่เข้ารับการอบรมในหัวข้อต่างๆ ได้แก่การแนะนำตัวและการกล่าวทักทาย การนำสินค้าและผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตร การซื้อขายต่อรองราคาทางด้านการเกษตร ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ที่เข้าร่วมอบรมเป็นอย่างดีค่ะ
เข้าสู่ช่วงข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะคุณเบใกล้เข้ามาแล้วในวันพ่อแห่งชาตินะคะ
ครับผม
ซึ่งจังหวัดมหาสารคามของเรานะคะ ก็ได้กำหนดจัดงานพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษา 5 ธันวาคม 2556 ค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะจะจัดที่ที่ว่าการอำเภอนะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเลยค่ะ
ครับผม
ซึ่งจะมีพิธีตักบาตรทำบุญกันนะคะ ซึ่งใส่ชุดผ้าไทยหรือชุดสุภาพค่ะ และช่วงเวลาที่2นะคะ จะจัดขึ้นในเวลา 9 นาฬิกา แต่เป็นพิธีถวายพระพรชัยมงคลและลงนามถวายพระพรค่ะ รวมถึงพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีค่ะ และสำหรับชุดที่ใส่นะคะ คุณเบย์เป็นชุดปกติขาว
ครับผม
หรือชุดสุภาพประจำองค์กรค่ะ และในช่วงเวลาสุดท้ายนะคะ ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาบริเวณสนาม หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ พิธีถวายเครื่องราชสักการะจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลค่ะ ก็สำหรับท่านนะคะที่มีความประสงค์จะไปร่วมพระราชพิธีในครั้งนี้นะคะ สามารถแจ้งความจำนงได้ที่กองกลางโทร 301310 ภายในวันที่ 4 ธันวาคม 2556 นี้ค่ะ หรือมีรถยนต์บริการนะคะ ในเวลา 6 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ บริเวณหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาของเรานี่เองค่ะ
ครับผม
ก็เรียนเชิญท่านที่สนใจด้วยนะคะ ที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับไปต่อกันที่สาขาวิชานิติศาสตร์นะครับโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญชนะยี่สารพัฒน์นะครับ
ค่ะ
ประธานหลักสูตรสาขาวิชานิติศาสตร์จะจัดโครงการกีฬาประเพณีสานสัมพันธ์นิติศาสตร์มมสมรมประจำปี 2556 ครับ
ค่ะ
ขึ้นในวันที่ 2 ธันวาคมเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่สถาบันพละศึกษาวิทยาเขตมหาสารคามครับ
แล้ววัตถุประสงค์ในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่ออะไรคะคุณเมย์คะ
กิจกรรมที่จะจัดในครั้งนี้นะครับเพื่อให้นักศึกษาสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันครับและยังเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือของนักศึกษาอีกด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
จึงขอเชิญชวนทุกท่านนะครับไปร่วมชมร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้ทัพนักกีฬาทั้งสองสถาบันด้วยครับ
ค่ะก็ถือเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่าง2มหาวิทยาลัยนะคะ
ครับผม
และเรามาต่อกันที่สำนักมาตรฐานและประกันคุณภาพค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรานี่เองนะคะ จัดโครงการการจัดการความรู้จากทฤษฎีสู่การปฏิบัติ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ มีความเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญ การจัดความรู้ภายในองค์กรค่ะ เพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้และสร้างความสัมพันธ์ด้านการจัดการความรู้กับบุคลากรมหาวิทยาลัยเครือข่าย และการประกันคุณภาพตักกศิลานครนะคะ เพื่อพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรภายในมหาวิทยาลัย และบุคลากรมหาวิทยาลัยในเครือข่ายประกันคุณภาพตักกศิลานครให้มีความรู้ความเข้าใจ เครื่องมือการจัดการความรู้บทบาทในการขับเคลื่อนการจัดการความรู้ค่ะ ซึ่งการจัดโครงการในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีขึ้นในวันที่ 4 ธันวาคม 2556 เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.ค่ะ ณ ห้องวินยูคุวานันท์ชั้น 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาค่ะ ค่ะสำหรับข่าวต่อไปคือข่าวอะไรคะคุณเดย์
ครับข่าวต่อไปนะครับจากรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรานี่เองนะครับ
ค่ะ
จากการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเราได้เปิดรับนักศึกษารอบโควต้านะครับเมื่อวันที่
ค่ะ
21 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 6 ธันวาคมนะครับ
ค่ะ
เราก็จะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบคัดเลือกนะครับในวันที่
ค่ะ
16 ธันวาคมนี้นะครับแล้วก็จะมีการสอบคัดเลือกนะครับวันที่ 25 ธันวาคม
ค่ะ
ประกาศผลวันที่ 6 มกราคม
ค่ะ
2557 นะครับ แล้วก็จะมีเฉพาะคณะครุศาสตร์นะครับที่จะมีการสอบสัมภาษณ์ในวันที่ 8 มกราคม และจะประกาศผลการสอบสัมภาษณ์นะครับในวันที่
ค่ะ 11 มกราคมค่ะ
11มกราคมนี้นะครับ
ค่ะสำหรับผู้ที่ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 043-722-118-9 ต่อ
ครับผม
345 และ 346 ค่ะ หรือดูได้ที่ www.rmu.ac.th นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
ครับผม ทั้งหมดนี้คือความน่าสนใจของ RMU Channel ที่ได้มาฝากท่านผู้ชมอย่างเช่นทุกวัน ผมนายวิคณิตนายชัยเงิน
ดิฉันนางสาวช่อประกาจันทรมัยพร้อมด้วยกลุ่มงานประชาสัมพันธ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเถิดจากศาสนาองค์มหาราชันราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
สปชคันที่10มีผู้ป่วยโรคหัวใจเตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ครบ2 นาทีเช็คพาวด้วยค่ะ ไกลไหมคะเนี่ย
อีก500 เมตรถึงโรงพยาบาลให้เตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ก็มันไปไม่ได้เนี่ยรออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไงอะ
น้องเราขวางทางเลี้ยวเขาอะ พี่ว่าเราเลี้ยวซ้ายไปก่อนไหมแล้วก็ไปหาที่กลับรถข้างหน้าเอา
เอาจริงนะพี่ไม่รู้ว่ามีคนไข้จริงหรือเปล่า
พี่เบียร์ต่อเลยค่ะ
ส้ม
ต้องรอให้เป็นคนที่คุณรักก่อนใช่ไหม คุณถึงจะหลีกทางให้
เรียนประวัติศาสตร์ท้องถิ่นค่ะ ซึ่งพี่แคทจะพาไปเรียนนอกสถานที่ค่ะ
เป็นเวลากว่า 4 ปีแล้วที่แหล่งเรียนรู้ชุมชนปู่ทวดครูสิงห์ฤทธิเดช ตำบลหนองโน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ได้บุกเบิกแนวความคิด พร้อมเปิดพื้นที่เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการศึกษา และแลกเปลี่ยนข้อมูล หลากหลายกิจกรรมในชุมชน ก่อนจะยกระดับเป็นศูนย์กลางศึกษาด้านอาชีพเสริมให้กับชาวบ้าน ย้อนกลับไปเมื่อไม่นานมานี้ แหล่งเรียนรู้ชุมชนบ้านกุดแคน เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น หลังจากประสบความสำเร็จในการส่งเสริมให้คนในชุมชน ได้เลี้ยงไก่พันไข่ ปลา และปลูกพืชผักสมุนไพร ทำให้หลายครอบครัวมีรายจ่ายลดลง รายได้เพิ่มขึ้น นอกเหนือจากการสอนเสริมวิชาพื้นฐานให้กับเด็กๆ และมีกลุ่มแสดงดนตรีโปงลางพื้นบ้าน ด้วยฝีมือเยาวชนที่เป็นสมาชิกของแหล่งเรียนรู้นี้ ปัจจุบันแหล่งเรียนรู้ชุมชนแห่งนี้กำลังพัฒนาไปสู่การผลักดัน สร้างรูปแบบอาชีพเกษตรกรที่เข้มแข็งขึ้น โดยวิธีการรวมกลุ่มและสร้างเครือข่าย พร้อมกับจัดการระบบตลาดแบบชาญฉลาด เพื่อช่วยปลดปล่อยเกษตรกรออกจากวงจรหนี้สิน และวางรากฐานครอบครัวให้มั่นคง ความท้าทายหนึ่งของโครงการนี้ คือการต่อสู้กับภาระหนี้สินที่เกษตรกรกำลังแบกรับ ยืนยันด้วยข้อมูลจากการสำรวจภาวะหนี้สินทั้งในและนอกระบบของเกษตรกรในมหาสารคามต่อครัวเรือน ซึ่งมีอยู่สูงเกือบ 120,000 บาทต่อปี ในเดือนเมษายน เกษตรกรหลายคนในบ้านกุดแคนและบ้านหินลาด ในตำบลหนองโน เดินทางมาพร้อมหน้ากันตามนัดหมาย เพื่อระดมความคิดเห็นและเสนอความต้องการอาชีพเสริม ในช่วงว่างเว้นจากการทำนาทำไร่ ตามโครงการจัดการศึกษาสัมมาอาชีพแบบมีส่วนร่วม โดยองค์กรชุมชนเพื่อการพึ่งพาตนเอง ซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ เป็นการสานต่องานพัฒนาอาชีพแบบเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนนี้ให้เป็นผลมากขึ้น การประชุมเวทีชาวบ้านพบว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ยังไม่มีอาชีพเสริม อาชีพที่ต้องการคือการเลี้ยงไก่พันไข่ ปลูกพืชผักสมุนไพร เอาไว้บริโภคในครอบครัว เพื่อลดรายจ่ายค่าอาหาร และเหลือขายบางส่วน แต่เกษตรกรโดยเฉพาะกลุ่มจากบ้านหินลาด ก็ยังไม่มีความรู้และต้นทุนที่จะทำได้ ความหวังในตอนนี้คือขอรับการส่งเสริมจากแหล่งเรียนรู้ชุมชน เหมือนคนที่บ้านกุดแคนบางส่วนทำสำเร็จมาแล้ว
เมื่อเราสำรวจความจำเป็นต้องการที่เกษตรกร จะจัดการศึกษาสัมมาอาชีพ เกษตรกรทั้ง ในตำบลหนองโน ได้แสดงความต้องการในเรื่องหนึ่งเลี้ยงไก่พันไข่ 2ต้องการปลูกพืชผักปลอดสารเคมี 3ต้องการให้ เกษตรกรรุ่นเยาว์คือเด็กที่มีอายุตั้งแต่ 5 ขวบถึง 18 ปีเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องดนตรีพื้นบ้านโปงลางประยุกต์
หลังจากโครงการจัดการศึกษาสัมมาอาชีพแบบมีส่วนร่วม โดยองค์กรชุมชน เพื่อการพึ่งตนเอง เริ่มผลักดันให้ชาวบ้านหินลาดได้ประกอบอาชีพเสริมตามความต้องการ โดยใช้ความรู้และประสบการณ์ส่วนหนึ่งจากเกษตรกรชุมชนกุดแคนเป็นต้นแบบ นำไปขยายผล ปรับปรุงให้แต่ละอาชีพมีความเข้มแข็ง ยั่งยืน ผ่านกระบวนการกลุ่ม และเครือข่ายทำให้เกิดอาชีพที่เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจ และบริบทของพื้นที่ที่มีความแตกต่างกัน
เขาเลี้ยงแค่5 ตัว 10 ตัวเขาก็ยังพอได้กินได้ขาย ปรึกษาหารือกับทางอาจารย์ป้าว่าทำยังไงจะได้มี ไก่มาเพิ่ม นะครับ ก็เลย มาเรียนรู้แหละครับ มาเรียนรู้ตรงนี้ก็เลยเกิดกลุ่มขึ้นมานะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหินลาดบอกว่าการได้ไก่พันไข่มาเลี้ยงทำให้พฤติกรรมของชาวบ้านกลุ่มนี้เปลี่ยนไปทุกคนตื่นตัวช่วยกันดูแลไก่และเฝ้ารอไข่ไก่ฟองแรกที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นอาชีพใหม่นอกเหนือจากการทำนา ชาวบ้านที่นี่เริ่มเรียนรู้ว่ากระบวนการทำงานแบบพึ่งพากันจะช่วยให้อาชีพใหม่ของพวกเขาประสบความสำเร็จ จากเดิมแต่ละครอบครัวต่างทำมาหากินกันไปตามลำพัง ตอนนี้สมาชิกกลุ่มนี้สามารถเก็บไข่ไก่ได้วันละไม่ต่ำกว่า 90 ฟอง และมีสิทธิ์ซื้อไข่ราคาถูกเอาไปทำกินที่บ้านได้ทุกวัน กลุ่มเลี้ยงไก่พันไข่บ้านหินลาดมีระบบการตลาดที่เป็นไปตามกลไกของคนชนบท ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง โดยไข่ที่เหลือจากการขายให้สมาชิกภายในกลุ่มและคนอื่นๆในหมู่บ้าน จะถูกส่งไปจำหน่ายยังตลาดชุมชนในหมู่บ้านใกล้เคียง
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะครับ แล้วหลายๆคน ก็อยากจะเข้ามาร่วมครับ อยากจะเข้ามาร่วม อยากเข้ามาร่วม เพราะว่า ตอนแรกๆเขาไม่มั่นใจว่ากลุ่มมันจะเดินได้หรือเปล่า เดี๋ยวนี้รถขายไข่ที่เข้าไปขายในหมู่บ้าน ไม่ได้ขายเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า หนึ่งเราไข่เราสด สองเราขายราคาถูก นะครับ ก็ ถือว่า พี่น้องในหมู่บ้านนี่เขา รู้ว่าเรามีไข่เราก็มาที่นี่เลย
นับตั้งแต่กลุ่มเกษตรกรกลุ่มนี้ได้รับไก่พันไข่มาเลี้ยงเพียงไม่กี่เดือน พวกเขามีรายได้รวมจากการขายไข่ไก่นับหมื่นบาท ซึ่งรายได้ดังกล่าวจะกลายมาเป็นเงินปันผลให้กับสมาชิกทุกคนเมื่อครบกำหนด จึงไม่น่าสงสัยว่าอาชีพนี้จะทดแทนการว่างงานหลังจากทำนาได้หรือไม่ เพราะคำตอบเป็นอย่างที่เราได้เห็นกันแล้ว อีกมุมหนึ่งของชุมชนบ้านหินลาด ไร่นาผสมผสานของลุงสำราญ คือผลผลิตจากการดิ้นรนให้หลุดพ้นจากปัญหาหนี้สินและความยากจน ซึ่งเริ่มต้นด้วยการเชื่อมโยงความรู้สวนสมุนไพรจากบ้านกุดแคน ทำให้พื้นที่รกร้างและที่ตามคันนาเต็มไปด้วยพืชอาหารและสมุนไพรทำรายได้ให้กับครอบครัวทุกวัน
ก็ความจนมันบังคับนะครับแบบว่า ตั้งแต่ก่อนนี่จนมากเลยถึงขนาดกินข้าวนี่ไม่ได้กินน้ำปลาทิพรสกับเขาสักทีเนี่ยเกิดจากความจนก็เลยมาคิดว่า เราปลูก ของขายดีกว่า ปลูกเยอะๆแล้วเขาก็มารับเอาของเรา เราก็ขายให้ถูกๆ
ลุงสำราญค่อยๆเรียนรู้การดูแลสวนข่า แล้วขยายพันธุ์ปลูกไปจนเต็มพื้นที่ พร้อมกับสร้างระบบการตลาดโดยปรับไปตามความเหมาะสม จนปัจจุบัน
ไม้ไผ่เลี้ยงไม้ไผ่ที่เขาขายตามตลาด
ช่องทางการขายข่าให้กับพ่อค้ามีหลายวิธี เริ่มต้นจากการนำไปขายเองตามตลาด โดยคิดราคาไม่แพง ต่อมาภายหลังก็เปิดพื้นที่สวนข่าให้พ่อค้าแม่ค้าเข้ามารับซื้อถึงที่ จากนั้นก็เริ่มมีวิธีการทางการตลาดเพิ่มขึ้น โดยพ่อค้าบางส่วนใช้การสั่งซื้อทางโทรศัพท์
เรากองไว้แล้วเพชรทำมาตรฐานไว้แล้วเรามาใส่ตะกร้า
แม่ค้ามา แล้วก็ บอกว่าเนี่ยมันมีอยู่13กองนะขายให้100 บาท ให้เขากินกำไร30 บาท
อ๋อ
นอกนั้นเขาก็หากำไรจากตัวของมันเองอีก
อืม
นี่คือ มาตรฐานของการขายนะครับว่าเขาจะมีอะไรกินไหมเขาเอาจากเราไป
นะ
เราก็ให้เขาได้ไหมอย่างเงี้ยเราก็ให้ได้
ค่ะเออ อ๋อ
เขาก็มีกำไรกินอย่างนี้มันก็อยู่กันได้นะครับทั้งสองคน
น้ำคลองแหละผมมาลงมาเนี่ย
ล่าสุด
ที่พุ่นประมาณที่พุ่นได้
ลุงสำราญเริ่มสร้างเครือข่ายทางการตลาดแบบใหม่
แต่ว่าน้ำหนึ่งน้ำได้
ด้วยการแบ่งต้นพันธุ์ข่าพร้อมองค์ความรู้ให้กับเพื่อนเกษตรกร ที่ต้องการนำไปปลูกขายเป็นอาชีพสร้างรายได้เสริม หนีจากความยากจน และภาวะหนี้สิน ตอนนี้จึงถือว่ามีผลผลิตสำรองมากเพียงพอเท่าที่พ่อค้าต้องการแล้ว
เห็นเขาบ่นว่าไม่มีเงิน
อ๋อ
ครับไม่มีเงินไม่มีเงินค่อยบอกมีเงินคือเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
เออเออ
อ้าวที่มันเยอะแยะก็มาเอาขาไปปลูกที่ไม่ได้หวงได้ห้ามนะผมไม่หวงความคิดแบบนี้คือเวลาเขาสั่งมามากๆผมจะให้เขาขุดที่โน่นจะให้แม่ค้าไปเอาที่เขาเวลาผมมันหมด
เออ
ลุงสำราญภาคภูมิใจกับเงินที่หาได้ทุกวัน จากอดีตที่ได้สัมผัสแต่ความยากจน มีแต่หนี้สิน แต่ปัจจุบันครอบครัวนี้มีรายได้เฉพาะจากการทำสวนข่ากว่า 70,000 บาทต่อปี ส่วนรายจ่ายดูแลสวนแห่งนี้
นะ
มีปีละไม่ถึง 4,000 บาท
ไม่เหมือนนั่นไม่เหมือนเก่า
ขณะที่การพัฒนาระบบการประกอบอาชีพเสริมที่ยั่งยืนยังดำเนินต่อไปอย่างจริงจัง แหล่งเรียนรู้ชุมชนก็ยังไม่ลืมความบันเทิงแบบชนบทด้วยเสียงดนตรีและท่ารำเข้ากับท่วงทำนองสมัยใหม่ในชื่อเรียกว่าดนตรีพื้นบ้านโปงลางประยุกต์ วงโปงลางพื้นบ้านของแหล่งเรียนรู้ชุมชนที่บ้านกุดแคน เป็นที่รู้จักแพร่หลายของคนในตำบลหนองโน และในชุมชนที่อยู่ห่างไกล ด้วยความสามารถของเด็กๆ จึงได้รับความไว้วางใจให้ไปแสดงสร้างความบันเทิงมาแล้วหลายงาน
ดนตรีพื้นบ้านของเราคือโปงลางประยุกต์นี่ จะเรียนที่บ้านกุดแคนแต่ต่อมานี้ก็จะมี ผู้สนใจเข้ามาศึกษาดูงานแล้วก็เกิดได้ขยายเครือข่ายไปที่โรงเรียนบ้านหวายตำบลหวายอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนี้เราก็ได้ให้โรงเรียนบ้านหวายมานำเสนอในกิจกรรมงานสัปดาห์วิชาการที่มหาลัยราชภัฏมหาสารคามโดยที่ว่าใช้ความรู้จากแหล่งเรียนรู้ชุมชนของเราในฐานกิจกรรมดนตรีพื้นบ้านโปงลางประยุกต์ค่ะ
การมีเครือข่ายด้านดนตรีทำให้เยาวชนที่เป็นสมาชิกวงดนตรีโปงลางพื้นบ้านจากโรงเรียนบ้านหวายมีโอกาสแสดงความสามารถให้คนได้รู้จักมากขึ้น คงไม่ต้องบอกเลยว่าพวกเขาจะมีแรงบันดาลใจช่วยกันทำวงดนตรีให้มีชื่อเสียงหรือไม่ และมีความสุขเพียงใด เมื่อการได้เรียนในโรงเรียนชนบทก็ไม่ใช่เรื่องยากต่อไป ที่จะหาพื้นที่สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชน ยังจำภาพเหล่านี้ได้หรือไม่ที่ชาวบ้านได้มารวมตัวพูดคุย ปรึกษาปัญหากันในเรื่องสำคัญกับความเป็นอยู่ของครอบครัว บรรยากาศแบบนี้ในหลายหมู่บ้านได้หายไปแล้ว หากไม่ใช่งานบุญหรืองานสังสรรค์ แต่สำหรับชาวบ้านในตำบลหนองโน สิ่งเหล่านี้ได้หวนกลับคืนมาแล้ว เมื่อชาวเครือข่ายสัมมาอาชีพกลับมาชุมนุมกัน เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์เลี้ยงไก่พันไข่ และการปลูกพืชผักสมุนไพร ด้วยสีหน้าแววตาที่มีความสุขจากปัญหาหนี้สินและความยากจนที่เริ่มบรรเทาลงแล้ว
ได้กินไข่ลูกได้กินไข่ทุกมื้อค่ะ แล้วก็ เหลือจากกินก็ได้ขายลางเทื่อก็ฝากให้ลูกลางเทื่อก็ซื้อ
ซื้ออยู่ซื้อกิน
อยู่ซื้อกินแนว ที่ขาดอะค่ะถ้าผู้มาซื้อน้อยๆก็3หน่วย10ก็กำหนดราคาของเจ้าของได้ ถ้าเอาเต็มแผงก็แผงละ100ค่ะ
ตัวเฉลี่ยเราก็วันหนึ่งก็ เกือบ200 บาท ถ้าเรามาคิดว่า3 วัน 3 วันนี่เราได้ไข่7 แผงนะครับ เราได้ไข่7 แผง ก็มา คูณ90ก็เหลือค่า หาค่าอาหารแล้วก็เหลือครับ ก็เหลือเป็นค่าบริหารจัดการของกลุ่ม พอไปได้อยู่
เดี๋ยวนี้กลุ่มเลี้ยงไก่พันไข่ของบ้านหินลาดมีบัญชีรายรับรายจ่ายแล้ว แสดงถึงรายได้จากการขายไข่ไก่ที่สะสมต่อเนื่อง และพร้อมที่จะเพิ่มจำนวนขยายพื้นที่เพาะเลี้ยง เพิ่มผลผลิตนำเงินเข้ากลุ่มให้เข้มแข็งขึ้น
ประเด็นที่ว่าเขาพึ่งตนเองได้อย่างไรเมื่อจัดการศึกษาสัมมาอาชีพในเรื่องนี้แล้วค้นพบว่า ในการพึ่งตนเองได้ก็คือ 1 เกษตรกรสามารถทำบัญชีรับจ่ายครัวเรือนได้แล้วรู้ว่ามีรายรับเท่าไหร่มีรายจ่ายเท่าไหร่ ลดรายจ่ายมีผลิตภัณฑ์บริโภคในครัวเรือนแล้วก็มีเงินออมเขามีความรู้ด้วยตัวเองเพราะได้ฝึกปฏิบัติจริงแล้วพึ่งตนเองในระบบตลาดก็คือเขาก็ได้เรียนรู้ด้วยการขายด้วยขายตรงแล้วก็ขายโดยผ่านพ่อค้าคนกลางแล้วก็ขายโดยเครือข่ายแล้วก็ขายโดยมีกระบวนการทางการสื่อสาร
ความสงสัยเดิมที่ว่าการสร้างชุมชนให้เข้มแข็งควรเป็นไปในแนวทางใด สิ่งเรือนรางนั้นได้ปรากฏชัดแล้วในชุมชนนี้ จากผลของสัมมาอาชีพแบบร่วมมือ มีเครือข่าย และบริหารจัดการแบบกลุ่ม ด้วยวิธีการหลากหลาย เหมาะสมในแบบเฉพาะตน แล้วชุมชนอื่นๆ คิดจะทำกันอย่างไร เจ้าของชุมชนเท่านั้นที่จะเข้าใจกันดี